สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญา คำจันทร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียน Watnongphakchee สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ดิฉันขอเชิญทุกท่านรับชม นวัตกรรมภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องแบบฝึกหัดมาตราตัวสะกด ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
ความเป็นมาและสภาพปัญหา ปัจจุบันวิชาภาษาไทยนั้นยังคงเป็นปัญหาเนื่องจากนักเรียนขาดทักษะการอ่านและการเขียน ซึ่งเป็นทักษะที่มีความสำคัญ แต่อาจขาดการส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง นักเรียนไม่สามารถอ่านและเขียนคำได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ และจากการสังเกตของครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถอ่านและเขียนสะกดคำได้ถูกต้อง สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ทำให้การจัดการเรียนการสอนเปลี่ยนไปจากเดิม นักเรียนไม่มาเรียนกับคุณครูโดยตรง นักเรียนหลงลืมเนื่องจากหยุดเรียนเป็นเวลานาน และประกอบกับนักเรียนบางส่วนเป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ นวัตกรรมการเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกด สามารถนำมาปรับใช้ในชั้นเรียนได้ และสามารถนำมาจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนได้อย่างสนุกสนาน และยังไม่น่าเบื่ออีกด้วย แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา ผู้รายงานได้จัดทำแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านและการเขียนสะกดคำ เรื่องมาตราตัวสะกด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เพื่อพัฒนาการอ่านและการเขียนให้มีความสอดคล้อง ระหว่างสาระการเรียนรู้มาตรฐานการเรียนรู้ในแต่ละหน่วยให้เหมาะสม ผู้รายงานได้ดำเนินการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ของการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ในด้านทักษะการอ่านและการเขียนอยู่ในเกณฑ์พอใช้ เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่เป็นเด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้ ผู้รายงานจึงได้จัดทำแบบฝึกเสริมทักษะภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกด เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะในการอ่านและการเขียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมทักษะการอ่านและการเขียนสะกดคำให้ได้ดียิ่งขึ้น 2. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาสาระที่เรียน 3. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการจัดทำสื่อการเรียนการสอน 4. เพื่อเพิ่มความสนใจในการเรียนของผู้เรียน การออกแบบผลงานนวัตกรรม ผู้รายงานค้นหาวิธีการและได้ออกแบบชุดฝึกทักษะมาตราตัวสะกดจำนวน 9 ชุด ได้แก่ แม่กอกา แม่กลม แม่กก แม่เกย แม่เกิล แม่กล แม่กง แม่กด และแม่กบ การดำเนินงานตามกิจกรรม 1. ครูให้นักเรียนอ่านเพื่อทบทวนความรู้เดิมพร้อมกัน และสอบถามความยากง่ายของเนื้อหาที่ให้ 2. ครูให้ใบงานเป็นแผนผังความคิดเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดในมาตรานั้นๆ 3. ครูให้นักเรียนฝึกอ่านทีละคน เพื่อครูผู้สอนจะได้สังเกตอย่างใกล้ชิด ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน หลังจากได้ใช้นวัตกรรมแบบฝึกทักษะมาตราตัวสะกด แล้วพบว่านวัตกรรมมีประสิทธิภาพ เพราะว่าผลคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนมีความแตกต่างกัน และคะแนนหลังเรียนสูงกว่าคะแนนก่อนเรียน จึงสามารถบอกได้ว่านวัตกรรมมาตราตัวสะกดทำให้นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำในมาตราตัวสะกดได้ดียิ่งขึ้น การใช้ทรัพยากร ได้รับการสนับสนุนการจัดทำสื่อนวัตกรรม จากโรงเรียน Watnongphakchee ผู้บริหาร เพื่อนครู อำนวยความสะดวกในการจัดหาสื่อวัสดุอุปกรณ์ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ 1. นักเรียนมีทักษะการอ่านและการเขียนสะกดคำได้ดียิ่งขึ้น 2. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาสาระที่เรียน 3. การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล 4. นักเรียนมีความสนใจในการเรียน ผลสัมฤทธิ์ของงาน หลังจากที่นักเรียนได้ใช้นวัตกรรมแบบฝึกทักษะมาตราตัวสะกด พบว่า 1. นักเรียนเกิดทักษะการอ่านและการเขียน 2. ครูมีมุมมองและวิธีการผลิตสื่อ และกระบวนการเรียนการสอนแปลกใหม่ 3. นักเรียนเกิดการเรียนรู้จากการทำแบบฝึกหัด แบบฝึกซ้ำย้ำทวน ประโยชน์ที่ได้รับ 1. มีแบบฝึกเสริมทักษะภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 2. เป็นแนวทางให้ครูผู้สอนในระดับชั้นอื่น ๆ สร้างแบบฝึกเสริมทักษะเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน 3. นักเรียนมีความพึงพอใจที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกด 4. แบบฝึกเสริมทักษะ สามารถอ้างอิงเป็นแบบอย่างในการที่จะให้ครูนำไปปฏิบัติ และเป็นแนวทางในการสร้างชุดฝึก หรือแบบฝึกเสริมทักษะสำหรับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยในเรื่องอื่น ๆ ต่อไป สิ่งที่ช่วยให้งานประสบผลสำเร็จ ได้รับความร่วมมือจากคณะครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง นักเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 การระบุข้อมูลที่ได้รับจากการผลิตและนำผลงานไปใช้ คณะครูผู้บริหารมีความร่วมมือกัน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ในทุกๆช่องทาง เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จแก่ตัวผู้เรียน ครูมีความรู้ความเข้าใจรู้ศักยภาพของผู้เรียนในแต่ละคนได้เป็นอย่างดี นักเรียนยอมรับและไม่ปิดกั้นในการที่จะพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น การเผยแพร่ แบบฝึกทักษะ มาตราตัวสะกด เผยแพร่ให้กับครูภายในโรงเรียน
กอง กาง กอง กวาง แกง กุง โอ่ง ของ ถุง เสียง โค้ง โกง กาง โอม กวาง แกง
กอง กาง กอง กวาง แกง กุง โอ่ง กอง กวาง แกง กุง